เตรียมนับถอยหลังพบกับการเปิดตัวสินค้าใหม่ กับงาน Samsung Galaxy Unpack นะคะ ในคืนวันที่ 9 กุมภาพันธ์ เวลา 4 ทุ่มตรงนะคะ ซึ่งจะเป็นรุ่นอะไรนั้นต้องรอติดตามชมกันนะคะ และตอนนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิพิเศษก่อนใครค่ะ เพียงแค่คุณลูกค้านะคะ สแกน QR code นี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รับฟรีทันทีนะคะ เป็นประกันอุบัติเหตุ 2 ปีนะคะ มูลค่า 7,099 บาทค่ะ ส่วนโปรโมชั่น Pre-order นั้นนะคะ ทางเราจะขออุบไว้ก่อนนะคะค่ะและในเช้าวันที่ 10 นะคะ ที่หน้าร้านของเราค่ะ ก็จะมีเครื่องจริงนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ลองเล่นเครื่องว่าสินค้านั้นนะคะ จะเป็นยังไง แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรพิเศษกว่าเดิมบ้าง เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้ที่ช่องของเราได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สแกน QR code นี้นะคะ เพื่อนำโค้ดไปใช้ในการสั่งจองสินค้าที่หน้าร้านกันได้เลยนะคะ